เก้า แปด เจ็ด หก ดังช่วยกันนะ ห้า สี่ สามสองหนึ่ง สุดยอดครับสุดยอดครับนี่คือศูนย์ประสานงานพรรคพลังประชารัฐอำเภอกระทุ่มแบนได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว เป็นภาพแห่งความประทับใจครับที่เราทุกคนนั้นร่วมด้วยช่วย
เพื่อประเทศของเรา โดยเฉพาะยิ่งเรื่องน้ำเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งน้ำเค็ม ลุกล้ำนะครับก็เราก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาในประตูน้ำที่เราจะเสร็จในปีหกหกนี้แล้วก็จะทำใหม่อีกสี่บ้านเพื่อที่จะป้องกันเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งนะครับ แล้วฝากกับพี่น้องประชาชนชาว จังหวัดจังหวัดสมุทรสาครด้วยนะครับ